มีน้องคนนึงนะคะ ทุกคนนะส่งคลิปวิดีโอมาให้พี่ปูนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้เป็นคนส่งนะคะ แม่น้องเป็นคนส่งมาให้นะคะ ถังลูก แม่น้องเป็นคนส่งมาให้นะคะ บอกว่าชื่นชอบพี่ปูมากๆ อุ้ยทุกคน พี่ปูรู้สึกดีใจมากเลยนะ แต่ว่าข้อความมันเยอะมากพี่ปูอ่านไม่หมดนะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยทุกคน น้องแบบ FC ตัวเล็กนะคะ บอกว่าส่งเพลงไปให้พี่ปูหน่อยค่ะ คุณแม่บอกว่าชื่นชอบเพลงของพี่ยุทธของพี่ปูมากๆเลยอุ้ยพี่ปูต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบเพลงพี่ปูกับพี่ยุทธนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนไปดูกันไหมว่าน้องชื่นชอบเพลงพี่ปูแล้วน้องก็ร้องเพลงพี่ปูได้ด้วยนะ ทุกคนไปฟังกันเลย
ลุงบอกปากสุรินทร์ได้พ้อกันอยู่แถวบ่อวิน โชคชะตาพามาบ่อยเป็นตาคนตามารับเรียกปีนา ใช้ชีวิตดีดินมาฟังลำแสงขับเสือบินเราเลยยาอายกับบอกกินทำขยันทำมาหากิน
เอ้ยทุกคนน่ารักมาก ทุกคนอุ้ยน้องน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักแล้วก็ชื่นชอบเพลงของพี่ปูนะคะ ทุกคนนะ เร็วๆนี้นะคะ ทุกคนนะมีเพลงใหม่มาให้กันฟังนะคะ มาให้ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนจ๋าฟังเพลงใหม่ของพี่ปูด้วยนะเป็นเพลงช้านะคะ แพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะคะ ทุกคนนะฝากด้วยนะคะ ทุกคนน้องน่ารักมากๆ